หางานพาร์ทไทม์ในวัยเรียนยังไง หลายๆคนก็คงสนใจใน topic นี้ใช่ไหมฮะ แน่นอนฮะ เงินมันหอม ผมก็ชอบ ตอนที่ผมยังเรียนอยู่ผมก็หางานพาร์ทไทม์ทำเหมือนกัน ผมเริ่มทำงานพาร์ทไทม์ตอนม.5 ช่วงนั้นมันเป็นช่วงของโควิดที่เข้ามาแล้วมาเรียนออนไลน์ถูกป่ะ ทำให้สามารถมีเวลาไปทำงานพาร์ทไทม์ได้อยู่อะฮะ anyway เราจะมาบอกว่าตอนช่วงมัธยมเราเนี่ย เราหางานยังไงวะ อย่างแรกนะฮะ การที่คุณจะหางานได้ก็คือ มีทั่วไปเลยฮะ ตามถนนเนี่ย มันก็มีติดรับสมัครพนักงานเต็มไปหมดเลย แม็กแวลูเงี้ย สมัครพนักงาน รับพาร์ทไทม์ รับนักศึกษา งานร้านหมูกระทะทั่วไป ซึ่งหลายๆคนอ่ะจะเริ่มจากร้านหมูกระทะ เพราะว่ามันรับ 15 ปีขึ้นนะ ถ้าเป็นพวกแบบงานห้างงานใหญ่ๆหน่อยอ่ะ มันจะรับแบบ 18 บวก โทษที คันจมูก พวกร้านหมูกระทะอะไรทำนองเนี้ย มันก็จะรับ 15 บวก ถูกป่ะ ส่วนพวกในห้างอ่ะ มันจะรับ 18 บวก เพราะว่ามันเป็นเรื่องของกฎหมายนั่นแหละ anyway อย่างแรกก็คือตามถนน เขาจะติดป้ายรับสมัครอยู่แล้ว หรือถ้าเขาไม่ได้ติดรับสมัครหรืออะไรทำนองเนี้ย จริงๆคุณสามารถเดินเข้าไปถามเขาได้เลยเว้ย ไม่ต้องกลัวเขาจะกัด คุณแค่แบบเดินเข้าไป สวัสดีครับ คืออยากสนใจจะมาทำงานครับผม อยากมาสมัครเป็นพาร์ทไทม์ครับผม ที่นี่ยังรับสมัครพนักงานไหม มีตำแหน่งว่างไหม หรืออะไรทำนองนี้ ถามไปเลย ถ้าเขาไม่รู้ ก็ถามเขาว่าแบบ ขอคุยกับ manager ได้ไหม คุยกับหัวหน้างานได้ไหม อะไรทำนองนี้ คือเขาไม่ว่าอยู่แล้วเว้ย เราแค่มาพูดคุยมาสอบถามอะ อ่ะฮะ ถ้าสมมุติว่าเขารับ และเขาสัมภาษณ์เลย ก็สัมภาษณ์ไป หรืออะไรต่างๆ ก็คือตามที่เขาให้มานั่นแหละ ถ้าเขาบอกว่าไม่มีเขาไม่รับ ก็โอเค ไม่รับก็คือไม่รับ เขาอาจจะเต็มแล้วหรืออะไรก็ต่างๆก็ได้ แต่ว่า ร้านไม่ได้มีแค่ที่เดียวอะ เก็ตใช่ปะ ขนาดเซเว่นแม่งยังมีแบบ2เซเว่นติดกันเลยอะ เก็ตใช่ไหม เซเว่นแม่งมีอยู่ทุกที่ ร้านหมูกระทะแม่งมีแบบเปิดเต็มเป็นเห็ดเลยฮะ เนี่ยแค่ตรงแบบหน้าปากซอยบ้านผมเนี่ย แม่งมีต่ำๆคือ4ร้านแล้วนะ ร้านปิ้งย่างที่ผมเห็นน่ะ ยิ่งนี่ยังไม่รวมแบบในห้างต่างๆอีก คุณแค่แบบเดินเข้าไปถามได้เลย เดินตามร้านเลย ถ้าคุณถามไม่ถึง10ร้านน่ะ ถ้าคุณยังไม่ถามไม่ถึง10ร้านอย่าบอกว่าไม่มี เก็ตใช่ปะ ถ้าโดนปฏิเสธ10ร้านเนี่ย แล้วท้ออ่ะ เข้าใจได้อยู่ แต่ก็นั่นแหละครับ ยิ่งเราหามากเท่าไหร่ การที่เขาจะตอบรับก็มีเยอะ อย่างที่2คือหาออนไลน์แน่นอนฮะ สมัยนี้โซเชียลมีเดีย โลกออนไลน์มันไปไกลแล้ว ทุกอย่างก็แทบจะอยู่ในออนไลน์ รับสมัครก็อยู่ในออนไลน์ หรือการ search หาต่างๆว่าแบบมีร้านอะไรบ้างที่เขารับข้อมูลต่างๆอะนะ อายุเท่าไหร่อะไรยังไง เราก็เข้าไปดูก่อนได้ ไปสำรวจก่อนได้ โทรไปถามเขาได้ ร้านเนี้ยรับสมัครไหมครับ รับสมัครพนักงานอยู่ไหมครับ ต่างๆนานา ผมจะสมัครนู่นนี่นั่น แล้วก็คือไปคุยไปดีลกับเขา อือฮึ อีกอย่างก็คือ มีเพื่อนที่เขาทำงาน อันนี้ก็เป็นเรื่องของการใช้ connection ถ้าสมมติว่ามีคนที่เขาทำงานอยู่แล้วเงี้ย แล้วก็ไปพูดคุยกับเขาว่ามันยังไง ทำงานที่ไหนอะไรยังไงแบบ ช่วยชวนไปหน่อย แนะนำหน่อยอะไรทำนองนี้ คือไม่ใช่ว่าแบบ เส้นสายฝาก ไม่ใช่แบบนั้นเว้ย คือแค่แบบ เรารู้จากคนที่เขาทำงานอยู่แล้ว เก็ตใช่ปะ อย่างผมเองอ่ะ ก็เริ่มทำงานจากเพื่อนของผม เพราะว่า อ่ะ เรามาเล่าของตัวผมเองเลยดีกว่า เพื่อนผมเนี่ย เพื่อนผมนึงชื่อว่ายาหยี เป็นผู้หญิง ชื่อยาหยี มันอ่ะหางานทำอยู่ใช่ปะ ตอนแรกมันก็ไปสมัครพวกแบบโลตัสอะไรพวกนี้มา แต่ว่า สมัครไปแล้วแต่เขาก็ไม่เรียกสัมภาษณ์ มันก็เลยแบบ ไปเจออันนึง มันคือร้านหมูกระทะ ชื่อว่าย่างเนย ผมจะพูดไปเลยแล้วกัน ไอ้เหี้ยมัน ใครจะแคร์วะ มันคือร้านย่างเนยใช่ป่ะ เป็นร้านหมูกระทะ ตอนแรกอ่ะเขาเปิดมาใหม่ เขาก็รับสมัครคนใช่ป่ะ เพราะว่า นั่นแหละ อาจจะเพราะด้วยเขาเพิ่งเปิดหรือต่างๆนานา เพราะว่าโควิดเข้ามากินด้วย มันเลยแบบคนน้อยลงนู่นนี่นั่น แล้วมันเป็นช่วงรองานอยู่ คือคุณแค่สแกนเข้าไลน์กลุ่มอ่ะ คุณก็คือ เริ่มลงงานทำได้เลยใช่ป่ะ ทีนี้ไอ้หยีอ่ะมันก็เข้าไปก่อนเว้ย มันก็ชวนผมเข้าไปแบบ เออมึง กูเจองานแล้ว อะไรทำนองนี้แหละ ผมจำ detail ไม่ค่อยได้ มันก็ชวนผมเข้ากลุ่มไปเว้ย โอเค ผมเห็นแล้ว โอเค กลุ่มนี้อย่างนี้ อย่างนี้ อย่างงู้น ตอนแรกอ่ะ ผมก็ยังกล้าๆกลัวๆอยู่ ไอ้หยีก็ยังกล้าๆกลัวๆ แล้วก็แบบมีเรื่องของเรียนด้วย เพราะว่ามันเรียนออนไลน์อยู่ใช่ปะ มันก็เลยแบบ ไม่ได้ว่างที่จะไปทำขนาดนั้น แต่จริงๆส่วนใหญ่คือกลัว จริงๆคือสิ่งส่วนใหญ่คือแบบกล้าๆกลัวๆอยู่ มันก็เลยแบบลีลาไม่ได้ทำสักที anyway ผ่านไปสักพักสักอาทิตย์2อาทิตย์ ไอ้หยีก็เริ่มลงไปก่อนเว้ย ไอ้หยีเริ่มลงใช่ปะ เริ่มลงงานไปปุ๊บแต่ยังไม่ได้ นั่นนี่นู่น ผมก็แบบ ไอ้เหี้ยในเมื่อเพื่อนมันจะลองทำแล้ว ให้มันทำไปก่อนแล้วกัน <laughs> คือผมใช้แม่งแบบเป็นหนูทดลองไปเลย โอเค พอไอ้หยีมันได้ทำปุ๊บ มันไปทำยังไง มันก็มาบอกเล่านู่นนี่นั่น มึงมันอย่างนู้นอย่างนี้นะ นั่นนี่นู่น แล้วก็ได้เริ่มทำ ผมก็เริ่มไปลงบ้างต่างๆ ก็นั่นคือจุดเริ่มต้นที่ได้ทำงานพาร์ทไทม์ เป็นร้านหมูกระทะ ชื่อย่างเนย เป็นร้านที่ดี เขารับ 15 บวกขึ้นไป นั่นนี่นู่น ไม่เล่า detail แล้วกัน ก็เนี่ยฮะ อย่างแรกก็คือจากเพื่อนเลย คือเพื่อนอะ ได้จาก โฆษณาตาม น่าจะถนนมั้ง น่าจะตามถนน แล้วก็สแกนไลน์เข้ามา พอมันเข้าไปปุ๊บ มันก็ดึงผมเข้าไป ก็เลยได้เริ่มงาน นี่คืองานแรก แล้วก็มีอีกอันนึง อย่างที่บอกว่า connection เนี่ย มันดีตรงที่ ไม่ใช่ว่าเขาฝากเราหรือต่างๆ คือการที่เขาแนะนำงานให้เรา ซึ่ง นั่นแหละครับ มันไม่ใช่เรื่องการเส้นอะคือ ถ้าเขาฝากเราเข้าไปเพราะว่าเขาเห็นแล้วว่าเราอะเก่งจริงเราดีจริงๆไม่ใช่แบบอยู่ดีจะเข้าไปก็เข้าไป get ใช่เปล่า อย่างผมเคยไปทำงานภัตตาคารแบบภัตตาคารหรูตึก16ชั้นอันนี้ผมไม่พูดชื่อเขาแล้วกันแต่ว่านั่นแหละผมก็รู้จักคนในย่างเนยเป็นผู้จัดการชื่อพี่เจี๊ยบเขาแบบเราก็คุยกันสนิทกันใช่เปล่าเขาชวนต้าเนี่ยเดี๋ยวไปทำที่ภัตตาคารนะเดี๋ยวพาไปทำที่โรงแรมนะนู่นนี่นั่น โรงแรมนี่ยังไม่ได้ไปแต่ว่าเนี่ยไปภัตตาคารแล้วที่หนึ่งแล้วก็มีไป เสิร์ฟที่ งานแต่ง อีกอันหนึ่งก็เนี่ยครับอันนี้งานแต่งเนี่ยก็จากพี่เจี๊ยบ ภัตตาคารเนี่ยก็จากพี่เจี๊ยบคือจากคนรู้จักเขาพาไป อะฮะแล้วอีกอันหนึ่ง ที่ผมเคยทำก็คือ Food Delivery ขับ Food Delivery นะครับซึ่งอันเนี้ยผมก็หาเอาเองใช่เปล่า คือก็อย่างที่เห็นทั่วไปอยู่แล้วว่าท้องตลาดไม่มี Food Delivery ผมก็เลยแบบ search หานั่นนี่นู่น ผมก็เลยเนี่ยลอง search หาเองสมัครเองทำเองเรียบร้อยปุ๊บได้ Food Delivery มาแล้ว บูม เนี่ยครับอันนี้ก็คือครบครันเลยนะมีทั้งผมได้จากเพื่อนได้จากผู้จัดการที่รู้จัก ก็ช่องทางไอ้ได้จากเพื่อนนี่ก็คือ เพื่อนได้จากตามถนนอีกที แล้วก็ผมได้จากอินเทอร์เน็ตเนี่ยแม่งครบทุกช่องทางเลย get ใช่เปล่าว่าทั้งหมดเนี้ยแม่งได้หมดอยู่แล้วอะ ทำไมผมแพร่มยาวจังอะแต่มันประมาณนี้แหละ ขอโทษนะถ้าพูดวกๆวนๆเออๆอยู่แต่นั่นแหละครับอันนี้คือช่องทางในการหา มีอะไรที่สงสัยอีกอะ อันนี้คือช่องทางในการหาเริ่มงานอะไรยังไงคือคุณก็ไปถามตามร้านเขาอีกทีเก็ตใช่เปล่า ถ้าถามว่าเรียนออนไลน์แล้วมันจะทำไปด้วยได้ยังไงก็แน่นอนครับเด็กเด็กอยู่แล้วอะคือเขาเข้าใจเว้ยเราสามารถแบบถ้ามันเป็นงานที่แบบกะเช้าอย่างเงี้ย เขาก็จะคุยให้ได้ ก็ได้สิเราเรียนอะคือแน่นอนครับเสาร์อาทิตย์เราสามารถทำได้อยู่แล้วเสาร์อาทิตย์แต่ก็จะ แข่งขันนิดหน่อยเพราะว่าเด็กเด็กเยอะเหมือนกันยิ่งแบบย่างเนยอย่างเงี้ย ยิ่งช่วงที่แบบตอนคนพนักงานเยอะๆอะเสาร์อาทิตย์นี่ก็คือลงเสาร์อาทิตย์ไปอะ คุณอาจจะได้แบบอาทิตย์ละวัน หรือ2อาทิตย์วันหนึ่งอะไรทำนองนี้อยู่แล้ว แต่ก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีครับเป็นการที่เราได้ไปฝึก อือฮึ หรือถ้าเรียนออนไลน์อย่างเงี้ย ผมก็มึนไปเลยครับผมไม่แคร์ คือผมสามารถงานมันเข้าบ่าย 2แล้วก่อนเปิดร้านอะเรา กวาดพื้นถูพื้น ถูโต๊ะเช็ดโต๊ะอะไรพวกนี้ก่อนต่างๆนานาผมก็สามารถใส่หูฟังเรียนออนไลน์ไปด้วยได้ มันไม่ได้เรียนจริงๆหรอกครับมันก็แค่เข้าไปเช็กชื่อคุณ get ใช่เปล่า แต่อีกอย่างหนึ่งที่ผมแนะนำเลยนะต่อให้คุณเรียน on-site นะ แนะนำว่าหาพาร์ทไทม์อะถ้าคุณได้แล้วอะ หยุดไปเลยแล้วไปเชื่อผมดิขาดเรียนแค่วันเดียวแม่งไม่ตายหรอกการที่คุณได้เปิดประสบการณ์อะแม่งดีกว่า มหันต์ต่างเหี้ยๆดีกว่าโคตรๆผมแนะนำให้คุณหยุด1อาทิตย์แล้วไปทำงานทั้งอาทิตย์เลยอะผมแนะนำอย่างนั้นมากกว่าการที่ไปเรียนอีก ถ้าไม่ติดว่าสอบหรืออะไรเงี้ยผมแนะนำจริงๆไปหาประสบการณ์ไปฝึกไปเรียนรู้อะแม่งดีกว่า นะแล้วเราก็จะได้ประสบการณ์ไปต่อยอดนั่นนี่นู่นทั้งประสบการณ์ในการสัมภาษณ์งาน การพูดคุยกับคนการเรียนรู้ในการความหนักของการทำงานนั่นนี่นู่น นั่นแหละ ส่วนเงินมันก็จะไม่เยอะหรอกฮะ ก็ขั้นต่ำของสมัยนี้ในกรุงเทพคือ331บาทใช่ป่ะแต่ว่า ก็ไม่เสมอไปฮะอย่างย่างเนยตอนนั้นแรกๆก็คือวันละ300 300ทำงาน 8-9 ชั่วโมงโดยประมาณก็คือเข้างานบ่าย 2ปิด 5 ทุ่มแต่ว่ามันก็จะแล้วแต่อย่างช่วงโควิดตอนนั้นมันจะปิดไวหน่อยเพราะว่าคนมันน้อย นั่นแหละครับ เดี๋ยวผมจะมาบ่นให้ฟังอีกว่าจริงๆแล้วคนเราแม่งไม่ได้ทำงานวันละ8ชั่วโมงนะเว้ยแม่งทำงานมากกว่านั้น ถ้าคุณแบบอาบน้ำเตรียมตัวที่จะไปทำงานนั่นก็คือคุณเริ่มทำงานแล้วอะ และการที่คุณกลับบ้านมาอาบน้ำกว่าจะได้นอนกว่าจะได้พักอะ นั่นคือกว่าคุณจะได้หยุดงานอะเพราะว่าคุณยังอยู่ในสภาวะทำงานอยู่ยังอยู่ใน work mode เก็ตใช่ปะ แต่ anyway ไปทำงานอย่างนั้นก็ ดีอยู่ดีมันมีได้ประสบการณ์ที่ เยอะมากทำให้เราได้เรียนรู้หลายอย่างคือถ้าผมไม่เลือกทำงานผมก็จะไม่มีทางรู้แน่นอนว่าแบบ มันเป็นยังไง การทำงาน8ชั่วโมงต่อวันเป็นยังไงและจริงๆเราไม่ได้ทำงาน8ชั่วโมงนะจริงๆเราต้องทำงานมากกว่านั้นนู่นนี่นู่น นั่นแหละครับ อันนี้คือการหา อันนี้หัวข้อคือหางานยังไงใช่ปะ นั่นแหละอันนี้คือการหางานยังไงซึ่ง อาจจะพูดได้ไม่ครอบคลุมแต่ก็ถ้าสงสัยอะไรไงก็คือเม้นถามไว้ได้เลยฮะถ้าชอบก็ฝากกดไลค์นิดนึงนะเป็นกำลังใจให้กันนิดหน่อยเพราะว่าตอนนี้เหงามากเอาจริงรู้สึกเหมือนแบบคุยคนเดียว คืออย่างน้อยมีเพื่อนสักคนสองคนน่ะกดไลค์ให้รู้ว่า เรายังรักกันโอเคไหม ให้รู้ว่าอย่างน้อยแบบสิ่งที่สื่อสารไปเนี่ยเล่าให้คน แบบมีประโยชน์ต่อคนสักคนน่ะก็ยังดี นะอาจจะดู needy นิดนึงแต่ว่านั่นแหละจากใจ กดไลค์ให้หน่อย ผมเข้าใจแล้วทำไมยูทูบเบอร์ถึงแบบอยากให้กดไลค์ อยากได้กำลังใจ ล้อเล่นล้อเล่นแต่นั่นแหละฮะถ้าชอบยังไงก็ ฝาก sub ฝากกดไลค์ด้วยครับถ้าสงสัยก็คือเม้นถามไว้ได้เลยเดี๋ยวผมจะไปตอบนะ ขอให้โชคดีบาย